อ้าวสวัสดีครับ สวัสดี เพื่อนๆชาว YouTube นะครับ วันนี้เรามาอยู่บ่อดินนะครับ พามาชมหกล้อดำครับ210เราจะไปได้หรือไม่ โอ้มาได้แล้วครับมาไม่ทัน <laughs> โอ้ยมาไม่ทันซ้ำ ทางโหดมากนะครับ โอ้ย มามาเข้ามาเข้ามา รถต่อแถวกันเพียบเลยนะครับ เมื่อกี้210ติดที่นี่นะครับ รับแนวได้เหรอ รถเบาก็ติดรถหนักก็ติดนะครับ หน้าฝนครับทำงานลำบากหน่อยครับ มามาจวดเลยโม่ รถไถมันจะติดไหมล่ะ <laughs> ดูไฮเทคคันนี้นะครับ ติดทุกคันครับ ติดทุกคัน รถเบา มาเลยมาเลย สับสามมาเลย จวดไปเลยครับ โอ้ยอยู่แล้วครับ เว้ยเสียหมดมานั่งยังอยู่เนี่ย210ก็ยังไปมาได้อยู่ โอ้ไปไปไปเนี่ยนี่ ทางโหดมากครับ ติดเป็นแถบติดเป็นแถบ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ โอ้ ใกล้แล้วใกล้แล้ว ติดหำนะครับติดหำ ไปไปไป ไปรอดครับรอดคันนี้ มาเลยมาเลย NPR ตัวแรง เฮียสมพงษ์นะครับคันนี้ส่งเข้าประกวด <laughs> มีแม่ย่านางมาด้วยนะครับ ถ้าติดกลับบ้านเลยนะครับ โอ้ยกลับบ้านเลยครับแบบนี้ ดับเลยครับดับ <laughs> ยางบังมันจะไปดีอยู่ยางบัง โอ้ยมาน้ำยังน้อผู้นั้น ไปไปไป โอ้ยถ้ามันโยกได้เห็นไปอยู่เนาะ โหดจริงครับโหดจริง
โอ้แม่จะพึ่งเขามาก
จะเฝ้าได้จะเฝ้า ไปยาวเลยยาวเลย แจ๋วแจ๋ว เออยางอันนี้เกาะไปดีเนาะ ยางละเอ็นบัง
ไปดีก็ลองเยอะ
โอ้แบบโหดเลย รถหนักที่
รอดู
หาเบิ้งสมอเงินนะครับ ตัวแรงครับ บ้านทุ่งขุนน้อยนะครับ ควบคุมการบินโดยนายเฟียส <laughs> นายเฟียส เขาจะสองเลย โอ้ เกียร์สองบ่รอดดอก โอ้ แฮงเลิกไปเรื่อย ตาย ตาย ตายแบบนี้ เข้าอีฟงออก เบาๆ โอ้ ไปของมันเว้ย บางคนสิขาดแล้วนี่ข้างหลังนี่ โอ้ย ควันขาดจนขึ้น ควันขาดบ่วะ ยางเทียนเกียร์ขาดเหรอ โอ้ โหด โหดครับ ไว้ติดตามตอนต่อไปนะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตามด้วยนะครับ